โอเคมาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc รอบนึงนะครับผมกับ Roblox เออ Roblox map หาอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะทำการไปแก้แค้นไอ้หมอหนึ่งไอเดี๋ยวนึงเสียงมันดังเกินแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บผมขอลดเสียงเกมก่อนลดเสียงเกมก่อนโอเคมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อผมจะทำการไปแก้แค้นไอ้เหี้ยสักที่นึงเลยที่แม่งมายิงกูแถวร้านปืนนะครับพร้อมพร้อมปืนเออลูกซองเรมิงตันเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบผมนะนั่นแหละนะครับคือตอนนี้เนี่ยเสียงกูไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมเพราะผมต้องพูดเบาๆหน่อยนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหอพักซึ่งเสียงมันไม่ได้เก็บเสียงมากเท่าห้องผมเลยเข้าใจไหมเออแล้วตอนคือกูใช่ครับกูอยู่หอพักคนเดียวเพราะว่า อาจจะบอกอย่างนี้กันคือช่วงนี้กูมาฝึกงานตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนเออนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ผมต้องฝึกงานเนาะเออโอ้เชี่ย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  แม่งโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย dang it
Two seconds later.
เอาไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้ไอ้หมอนั่นน่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเหมือนชวนผมเข้าแก๊งอะไรสักอย่างนี่แหละกูไม่แน่ใจนะครับ อ่าโอเคอย่างนั้นกูก็ได้เงิน แล้วไงต่อ แล้วไงต่อท่านผู้ชม เอา ไอ้เหี้ยสรุป ยังไงเนี่ย เอ้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวอ๋อมึงมาดิมึงมาดิกูมีลูกกูมีริมตันกูมีริมตันแปดร้อยอ่ะ มึงมาดิ มาดิ เออ มึงมา โอ้เชียลูกโอ้เชียตำรวจชิบหายตำรวจตำรวจจะจับตำรวจเกมไหมล่ะมึง เกมเลยกูไอ้เหี้ย คือไม่เป็นไรครับถ้าท่านผู้ชมคือตอนนี้อย่างผมรวยเว้ยเนี่ยมีเงินตั้งแสนหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นผมก่อนหน้านั้นผมเหมือนเคยอัดเกมนี้นะครับผม เอ่อเท่าที่ผมจำได้นะ ผมน่าจะ เอ่อกูพูดว่าไงดีผมน่าจะตอนนั้นเงินน้อยกว่านะครับผมเงินน้อยกว่าเนาะนั่นแหละเออแล้วก็อีกอย่างนะครับคือบอกเสียงมันจะก้องหน่อยนะไม่รู้ก้องในไมค์หรือเปล่าแต่ตอนนี้คือมันก้องมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้มีเหี้ยอะไรเยอะในห้องเหมือนตอนผมอยู่ห้องเหมือนตอนอยู่บ้านตัวเองเนาะนั่นแหละนะครับผมสงเออเดี๋ยวหลังสงกรานต์นี้ก็น่าจะได้เห็นผมพูดปกตินะครับแต่ตอนนี้ต้องพูดเบาๆหน่อยนะเพราะกูเกรงใจห้องข้างบ้านอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วห้องมันก็ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเสียงมากเท่าห้องผมด้วยนะครับผมโอเคมานะครับอีกรอบหนึ่งคราวนี้นะครับกูจะกลับไปซื้อปืนเว้ยเออไอหมอนั่นแม่งยิงผมแม่งตายแล้วกูก็โดนจับคลาสสิก จี ที เอ ครับผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเราให้อภัยได้นะเราให้อภัยได้นะมันเป็นเหตุสุดวิสัยและกระสุนกูหมดพอดีถ้ากระสุนกูยังเหลือนะไอ้เหี้ยตำไอ้นั่นแม่งโดนกูซัด โดนกูซัดหลายลูกแล้วนะครับผมแต่ช่างมันนะช่างมันช่างมันนะครับผมโอเคเอ่อ ผมเหี้ยกูแม่งฝ่าไฟแดงเรื่อยๆเลยกูผิดกฎจราจรแต่ช่างแม่งครับเนาะนะครับนี่คือเกมนะแต่ในชีวิตจริงกูโดนรวบแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเออนี่ไงร้านปืนร้านปืนนะร้านปืนนี่ ดูทรงแล้วเราน่าจะอยู่รัฐเท็กซัสนะครับเพราะแม่งขายปืนเป็นอย่างนี้เลยนะ โอเค อ๋อมีใครอยู่ไหมกูกลัวไอ้ไหนมายิงมันรอบยิงกูเนี่ย ไอ้เหี้ยปืนผมโดนยึดเว้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันต้องยึดแต่ไม่เป็นไรครับ กูซื้อสองปืนนะ คือ อย่างแรกเลยคือถ้าสมมติคนไหนเป็นมือใหม่แล้วอยากรู้เรื่องปืนใช่ไหมเรื่องปืนในเกมนี้คืออย่างแรกเลยโอ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูกลัวมันมีใครมาเล่นกูเดี๋ยวกูหนีไปอยู่คนเดียวก่อนนะครับผลที่เกิดขึ้นถ้าเราสู้แล้วตายปืนจะไม่หายเว้ยเออปืนจะไม่หายแต่สิ่งที่จะหายคือ เอ้ยไม่ไม่มีอะไรหายดิเออนั่นแหละนะเราสู้แล้วเราตายเนี่ยไม่มีอะไรหายเว้ยแต่ถ้าเราตำรวจจับเนี่ยก็นั่นแหละครับโดนริบอาวุธ นั่นแหละไม่มีอะไรมากเนาะระหว่างนี้ผมขอไปปล้นบ้านก่อนเลยกันนะครับนี่เป็นสไตล์แบบคลาสสิกนะ ที่ผมทำประจำจนกูได้เงินสองแสนอันนี้พูดจริงแต่ก่อนผมติดแมปนี้หนักมากนะแล้วก็เริ่มจะมาติดอีกทีแล้วเพราะมันเป็นแบบ ไม่รู้ดิมันได้ feel อะเออ นั่นแหละนะครับโอ้ยเชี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 ย เว้ยเย้เย้เย้ แม่งเอ้ยอู้หูกูว่าแล้ว ควันยังไม่ขึ้นนะลูก เออ หวังว่ารถกูควันยังไม่ขึ้น ถ้าถ้าขึ้นกูหนีตำรวจไม่ได้อ่ะ เออเอาตามตรงก็ตำรวจอยู่แถวนั้นหรอกูเห็นไฟอะไรแวบๆ โอเคนะครับภารกิจวันนี้เราปล้นบ้านหลังๆให้สำเร็จก็พอนะครับ อ่า โอเค มานะวิถีโจรนะครับวิถีโจรมันทั้งสองชั้นกูจะมีเวลาในการทำในการปล้นอะไรไหมมาจังหวะนี้แหละครับใช้ได้เลยแหละไอ้เหี้ยโอเคคือผมต้องพูดกระซิบหน่อยนะไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินผมไหมเดี๋ยวกูค่อยไปปรับเพิ่มจริงๆเนี่ยผมน่าจะเคยสอนทำอยู่แหละนะครับปรับเป็น hard หรือ normal ก็ได้แต่กูเหมาะกับ easy ว่ะเอาตรงกูทำปกติแม่งยังไม่ได้เลยกูกดไม่ทันนะครับ โอเค ฮึบ อุ๊ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ฮึบอ่าโอเค ฮึบอ่านี่สวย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  นะครับสวยสวย โอเคนะครับ นี่แหละครับวิถีโจร วิถีโจรนี่เหี้ย steal อ่าปล้นปล้นโอเคอุ้ยคิดยังมันลงรถผมต้องรีบไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะโอเคส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในห้องนอนนั่นแหละนะครับ โอเค ฮึบ โอเคโอเคสวยสวยสวยหวังว่าจะไม่มีใครมาเนาะตำรวจยังไม่มานะไอ้เหี้ยตอนนี้ ตำรวจยังไม่มาตำรวจยังไม่มานี่เจอแล้ว นะครับเจอแล้วนี่ เงินเท่าไหร่หกร้อยเอ้ยกูต้องได้สามพันดิ โอ้ยเหี้ยเสียงปล้นแม่งอย่างดังอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยอีกสามพันอยู่ไหนกูต้องได้ดิสามพันอ่ะ กูต้องได้ดิท่านผู้ชมสามพันอยู่ไหน เอาไปช่างแม่งเลยกันไอ้เหี้ย ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับผมไม่จริงจังเว้ย โอเคไม่จริงจังเลยแหละ โอเคนะครับจังหวะนี้เราก็ทำการหนีตำรวจนะหนีตำรวจหนีตำรวจ นะครับ เป็นวิธีคลาสสิกของผมเว้ยถ้าผม เนี่ยถูกปล้นบ้านอย่างนี้ใช่ไหมผมก็จะทำการหนีโดยการไปอยู่ที่ที่ไม่ไม่มีคนเลยเว้ยโอ้ยเชียตำรวจหวังว่ามันจะไม่สงสัยกูนะ มันจะไม่สงสัยกูนะว่ากูทำอะไรอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยแม่งมาพอดีที่กูหนีช้านะแม่งกูโดนจับแล้วไอ้เหี้ย แม่ง มองว่าจะไม่ตามกูมาละนะ โอเคนะครับเราจะมาทางนี้กันนะคือถ้าสมมติว่าตำรวจมาปุ๊บผมจะซิ่งเลยเพราะมันเป็นทางตรงเว้ยเออท่านผู้ชมมันเป็นทางตรงคือระหว่างนี้สามสามนาทีเนี่ยเรารอเว้ยเออเรารอไม่ให้ใครมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเลนนี้แล้วกันนะครับเพราะเลนนี้มันเป็นเลนของอเมริกานะมันจะได้ดูปกตินะเพราะปกติทั่วโลกเขาก็ใช้เลนอย่างนี้แหละ โอเค นะครับซึ่งรอนะรอรอ
One hour later.
โอเคมานะครับตอนนี้เวลาตรงนี้มันหมดแล้วเว้ยเออแต่ว่าคดีเรายังติดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเออเวลานั้นหมดปุ๊บเราก็ได้เงินนี้ถาวรนะ เออถ้าเราถูกตำรวจจับระหว่างเวลายังเหลือเนี่ยคือเราไม่ได้เงินเนาะก็คือแม่งเสียฟรีๆเลยนะแต่ว่าเออนะครับได้เงินเนาะโอเคไปนะระหว่างนี้เออผมรอไอ้นี่หมดอ่ะโอเคอีกไม่กี่วิก็หมดแล้วนะเรามาเรามาซิ่งกันนะครับผม เนี่ยกูชอบมากเลยไปทางนี้แม่งโคตรมันอ่ะเอาตรงโอเค คงไม่มีไอ้ไหนมาเปิดวีวอร์ใส่กูนะ โอเคนะมาดูวิถีเหี้ยไปเยอะแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูวิถีคนดีบ้างนะว่าเขาทำยังไงเนาะโอเคมานะครับตอนนี้เรามาเป็นนักดับเพลิงกันดีกว่านะเนี่ยอาชีพคนดีจริงๆนี่กูทำอาชีพนี้นานแล้วนะเออก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นนะผมทำนานแล้วนะครับซึ่งเอออย่างแรกนะถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากเป็นเนี่ยมาที่ตรงนี้ปุ๊บอ่าสังเกตว่ามันมีหกคนใช่ไหมแล้วถ้าสมมติอ่ะตอนนี้มันมีหกคนถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมาเพิ่มเนี่ยก็เออกูกดไม่น่าได้อ่ะสมมติตำรวจไอ้เหี้ยเต็มอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มีสองคนท่านผู้ชมก็เขียนไปสามอ่าอันนี้มีสองเราก็สามก็คือเราเป็นคนที่สามที่จะเข้ามานะแล้วก็เติมด้วย A แล้วก็ขีดศูนย์ศูนย์ตามนี้นะครับไม่มีเหี้ยอะไรมากหรอกนะโอเคงั้นระหว่างนี้เราไปทำการอันนี้โหลดเอา อันนี้โหลดเอา อันนี้คือเกียร์อุปกรณ์นะอ่ะเราไปที่หมวดอุปกรณ์ให้ถ้าให้ผมแนะนำนะแนะนำดีๆนะก็แนะนำก็ผมเอาเป็นพวกเอากูอีคลิปไปเหรออ่ะโอเคนะให้แนะนำให้เอาเป็นเลื่อยนะเอาไปป้องกันตัว อ่า มันขี้อะไรเนี่ยเออมอนิเตอร์สำหรับพวกปั๊มเครื่องช่วยหายใจแบบสำหรับช่วยคนนะเอออันนี้ก็จะเป็นแบบที่ฉีดนะที่แบบที่เขาเรียกว่าขี้อะไรเอ่อทางดับเพลิงอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็ชุดปฐมพยาบาลนะเพราะเราไม่ได้แค่ดับไฟแต่เราก็ต้องช่วยเหลือคนที่แบบเขาบาดเจ็บด้วยอ่ะเออ เราโอเคนะอันนี้รถปกตินะ แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากดูว่ามันเกิดไฟไหม้ที่ไหนก็มาที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น อ่า เอ็ม ดี ที อ่าโอเคนะครับ คือกูพูดอาจจะดูไม่ธรรมชาติกูหน่อยนะเพราะกูต้องพูดเบาๆนะคือกูพูดดังๆไม่ได้นะครับผมนั่นแหละก็อาจจะผมเห็นผมพูดแปลกๆไม่ได้โป้งเป้งเหี้ยแบบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเด็กก็ไม่ใช่เนาะ เออ โอเคอันนี้อยู่แถวบริเวณนู้นก็ จุดที่กูปล้นประจำโอเคไปนะเปิดวีวอลเอาไอ้เหี้ย กด F แม่ง ประตูไม่เปิดเวนโอเคนะครับระหว่างนี้แล้วก็ไปจุดนั้นเนาะวีวอวีวอแล้วมันหมดอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย มัน มันเหี้ยอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเออโจรห้าร้อยเหี้ย นะครับเรามาเป็นคนดีกันดีกว่านะคราวนี้นะเป็นคนเหี้ยเยอะแล้วนะมันไม่ดีเว้ยมันไม่ดีต่อสังคมนะครับ อืมเราเราต้องเป็นหัดเป็นคนดีเหี้ยไฟไหม้บ้าน อู้หู ยังโอเคไหมเพื่อนยังโอเคไหมอู้หูเชี่ย มา เอ่อ get attack line นะครับเนี่ย เอาเอาสักสองร้อยอ่าโอเคยาวๆอย่างนี้แหละนะครับจะได้ทั่วถึงนะ อ่า เนี่ยครับอาชีพอาชีพสุจริตนะท่านผู้ชมต้องทำอาชีพสุจริตนะครับไม่ใช่ไป จิกบ้านคนอื่นแบบที่กูทำไม่เหี้ยมันเสี่ยง นะโอเคเอ่อเดี๋ยวดูอ่าเนี่ยนะครับ ข้อดีของ อาชีพนี้คือเล่นง่ายชิวๆเว้ยแต่ข้อเสียคือมึงได้เงินน้อยนะครับเออก็ไม่แปลกเราทำไมกูไปไปปล้นบ้านหลังนึงมึงได้เยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยในเกมเนี่ยนะครับโอเคไปนะระหว่างนี้ก็ทำการฉีดน้ำให้ไฟดับเนาะตามนั้นนะครับโอเคมาแล้วสุดท้ายนะครับคือเราต้อง อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวโดนไฟลวกโอเคนะสิ่งสุดท้ายคือเราต้องฉีดข้างบนโอ้ยเหี้ยชิบหายท่านผู้ชม น้ำกูหมด กูจะไปเอาน้ำจากตรงไหนเพิ่มประเด็นตอนนี้ นะครับอ๋อนั่นไงไงเจอแล้วเจอแล้วนะครับท่อน้ำเว้ยอ่าท่านผู้ชมคือถ้าสมมติอ่ะไฟดับใช่ไหมท่านผู้ชมก็กด G อ่ะเอา เวียนละไงเวียนละ เวียนละกูไม่น่าปรับเป็นมอง third person เลยไอเวียนเอ้ย เวียนจริงๆท่านผู้ชม เอาไงได้ล่ะทีนี้โอเคนะครับคราวนี้คือมันมีใกล้ๆอีกกว่านี้ก็คือไปโรงพยาบาลนะครับฉะนั้นผมก็จะไปโรงพยาบาลเนาะโอเคแล้วทำไม นี่เนี่ยกูเกลียดข้อเสียของรถรถดับเพลิงคือมันขับยากเลี้ยวยากท่านผู้ชมเออนี่แหละคือถ้าตอนถ้าความเร็วไม่ได้มันก็เลี้ยวยากอ่ะเออ โอเคนะไปไปกันเลยนะ แล้วมึงจะมาขับเบียดกูทำไม ไอ้เหี้ย แม่งตำรวจใช่ไหม รถตำรวจเร็วไอ้เหี้ยเขาบอกว่าแถว hospital ไฟไหม้แถว hospital คือตรงไหน เนี่ย อ่ะ ดูนะเนี่ยแถวนี้เนี่ย แล้วมันมีตรงไหนท่านผู้ชม กูโดนหลอกอะ อาจจะอันนั้นก็ได้เราไม่รู้นะครับแต่ที่นี่คือกูโดนหลอกดาวนะคือบางครั้งเว้ยมันแจ้งตรงนั้นแต่เสือกไม่มีอ่ะเออก็ต้องแบบตามนั่นแหละเนาะ
Ten seconds later.
เอา the call is cancelled อ่ะ กูว่ากูโดนหลอกไอ้ที่ไม่มีหรอก กูไปแถวโรงพยาบาลนั้นไม่มีไฟไหม้เหี้ยอะไรเลยเว้ย เออ เอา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  เนี่ยมันไม่มีท่านผู้ชม เออไปปิดคลิปนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบายแม่งกูไม่โคตรไม่ชินกับตัวเองเลยไอ้เหี้ยตอนนี้เนี่ย